มา ถ่ายรูปเอาลูกแม่เดียวสามโต อยากถ่าย สองคนกับหลานบ่มีผู้ใดมาลิ้นนำ บ๊ายบาย จะแม่นมันจะมีความสุขเนาะ สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้ะ มื้อนี้แพรวาก็สิมารีวิวเฮือนให้เบิ่งนะพี่น้องว่าเป็นหยังแพรวาถึงอยากเฮ็ดเฮือนใหม่เนาะ แล้วก็ ไปอยู่บน ปาเฮือนหลังนี้ เพราะว่ามันเก่าแฮงนะทุกคน และข้างบนก็ปลวกกินหลายขนาดพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ แป้ง ปิดไฟหน่อยอีหล่ะ อันน่ะไฟบ่อน
ใช่
นี่ โอ้โห มันใส่ได้เบิดบ่นี่ โอ้ ประตูป่องเอี่ยมบ่นี่ทนทานขนาดเนาะ จักเทื่อจักปีแล้วยังได้เสยอ่ะ โห หมากส้มโออีแม่ บ่ทันได้มายามกลางเว็นจักเทื่อเด้นี่ กำลังมามื้อนี้แหละ อยู่นี่หั้นม่วนเนาะ อยู่นี่ม่วนกว่า มันเย็นเนาะ
ม่วนอยู่
มามื้อนั้นไห้ มามื้อนั้นไห้ <laughs> เอ้ย มันออกลูกบ่นี่ เอ้ย สิให้เบิ่งหมูออกลูก แต่อุ้ย มันสิบ่ครบเฮาบ่แหละ
เข้าไปใกล้มันก็ครบเลยเนาะ
นี่ เห็นบ่ในคลิปมันหมูมันครบ อุ้ย ออกลูกจักโตเด้ อุ๊ด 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 อุ้ย มันห่วงลูกมันเฮ้ย
ได้ยินมันห่วง อีหยังแต่
<laughs> บอกจับตัวไว้
จะแปลงบ่พอใจ
ได้จับ จะแปลง
เนาะแปลง
น้ำเด้ได้บ่ครับ
10 จักโต นับเบิ่งค่ะ อุด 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 อุด
สี่ หก
อุด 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 แปด อุ้ย มันกำลังออกบ่นี่
แต่นั้นนำ
ออกจักโมงนี่มันตายตัวหนึ่ง อุด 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 อุด
เอ้ย ตัวนี้มันเป็นหยังล่ะอาแพะ
แฮะ อุ มันมากินนมนี่ละ โมเมนต์มันเมื่อย มันบ่จะตายอีกบ่จัก หากออกยามฝนนี่มีโอกาส
ไปบ้านเนาะ
อุด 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 อู้ ออกลูกหลายขนาดพุ้นนะ หมูแม่ใหญ่
น่ากวน
อู้ หมูแม่ใหญ่ออกลูกหลายขนาดเด้อ
ลูกมันตายฮะ กวนมันกวน
เอามันคือบ่ให้ลูกมันกินนมว่ะ
ใช่ มันสิมากินเนาะ เจ้าไปกวนมันอย่า มันนอนอยู่
อันนี้ก็ตัวหนึ่ง ตัวแม่เบิดสอง
ตัวนี้ออกน้องมา
ม่านบ่นี่ ม่านบ่ตัวนี้ก็ได้ โอ้ เพื่อน ก็มาใหม่
หาหมกม่วงนี่มากเลย
กกมันสมโอใส่มะม่วง
พุ่น
มะม่วงโอ้เขามาปีวังหันยังได้กินยังมีหมากลายได้ปีนี้คือบ่มีหมากว่ะ
พุ่น มันบ่หลายเพราะว่าฝนบ่ได้ตกห่ำดอก
ติ เขามาสงกรานต์ปีวังหันนี้ลายลายมะม่วง
อันเด้หมกม่วง
ไหน โอ้นี่เด้ มะม่วงนั่งหรือมะม่วงอิหยังวะ
อันเด้หัน เด้หันสองหน่วยจุด
สองหน่วยเอง
สามหน่วย
สามหน่วยเอง
ฮะ
แสดงว่าปีนี้ฝนบ่ดีฟ้าบ่ดี
กะหลายหน่วยเติบหันแหละ
มีมะม่วง โอ้ยหาดแซ่โอ้ยอยากลงลิ้นน้ำเด้
ไปลงไป
โอ้ย
ควาย
ฉันบ่ได้ลงดินน้ำเลยอะ
ถ้ามียังบ่เคี่ยวเพราะอ๋อ
ไปถ่ายผักคาก่อน
บ่บำ
พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักคาเนาะอันนี้คืออยู่หลังบ้านเฮือนที่ว่าอยู่มาแล้ว30 ปีละ เฮือนเก่าเฮือนแก่อันนี้ นี่แหละเฮือนแต่ ยังน้อยๆเฮือนตั้งแต่เกิดนี่ อุ้ยผักคา อุ้ยจะเป็นงามอ่ะ พี่น้องเอ้ยนี่ผักคาคืออยู่หลังเฮือนเนาะ เนี่ย อุ้ยยอดหมักบวบ
บ่แม่นซะ
อุ้ยผักคาคืองามแท้วะ แดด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 
บ่แม่นนี่ไปเด้อ
ฮ้อนเฮ้ย แดดละบัดนี้ อุ้ยอันนี้หมักม่วงมันได้นี่ อุ้ยใหญ่ไวขนาดนี้เลยนะ โห โห เป็นตาอยู่อยู่ดอกบาทนี่ โห
ก็ทำไมวะ
ก้อนหน่อไม้หวานอีก น้องมีก้อนหน่อไม้หวานนำ หน่อไม้หวานนี่ยังคือเป็นอันนี้วะ
อันนี้หันหน่อไม้เลย
ใช่
ห่าน
อุ้ยบ่แม่นอุ้ยเขาไปตั้งเขามาหลักเอาเถอะวะ นี่หน่อไม้พุ่นพี่น้องนี่เด้หน่อไม้โอ้บ่ต้องยากฮะ
ครับ
ยุ่งยากอิหยังนี่ แตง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 ใส่เบิ่งหน่อไม้เห็นบ่อุ้ยตั้งสองหน่อพุ่นน่ะ
ปึ๊บ
แต่เป็นตาย้าน นี่
อันเดียว
เออ โอ้งามว่ะ พวกมาสิได้แม่ก็มี
ออกซุปมัน
หอนเด้อบ้านนี้ก็คือไข่แหน่บ่หอนปานใดโอ้สายไฟบ่นี่ อียงตุงนัง
แล้วใส่ปรุง
นี่บ่ โอ้คู่ไอ้ โอ้ยไป เปิดละเปิด
ก็
โห มันมีหาดขนาดนี้แล้วบ่นี่
งามจริงๆเลย
จะได้ไม่เป็นแบบนั้น เป็นแบบนั้นป่วย
จะคือว่าอาบ โอ้บ่ก็
ไป
โอ้ย ไปทางใดเลยไปทางใดเลย
โอ้น่า บ่มีเออสุดไปสุดไป
แมบน้ำทั้งคุ้ย
ไปเด้เนาะสิลงไปแบกน้ำน้ำพวย
ไปแม่เจ้า หมวกก็บ่ได้มา
เอาแฟนจะบ่ลงบ่เอาแฟน
ฮะ
บ่ลงบ่
ลงต้นในต้นนี้บ่
อืม ไปเปลี่ยนเครื่องไหม
นี่ไอ้ทื่อนี่ล่ะ โหลดคลิปอยู่นะ
ในแบบ
ไปถือไปเลยถือดีๆที่ไหนจะไปเห็นดอกแดกดอกแดกที่ไหนเขาสิปวดหัวละคนเบิ่ง
มาโซโอ มาโซโอเนี่ย โอโต
โหลดคลิปแล้ว
มึงเอ้ย
อ้ายโหลดคลิปแล้ว ยังไม่ได้ถ่ายหน้าปกเลย
ใบ
คน
เห็นแต่ควาย
มันบกแห้งกันไปครับว่า บ่ได้มาเอา บ่ได้มาเฮิง
โอ้มันบกแห้งเลยดังแป้งลงไปไม่แป้ง
ฮะ
ไปถ่ายคลิป
ผมคอยลงน้ำนี่
จะเห็นกล่องก็โป้ก็ตกน้ำได้ใต้เลยได้เบิ่งอีละมาข่อยวันนี้บันทึกคลิปก่อน ไปถ่ายรอทั้งควายเด้อ
ไอ้คอยว่ามันจึงได้เลย
พี่น้องอันนี้คือควายแพรว่าเนาะ ควายเฮาทั้งเบิดมีจักโตนั่นน่ะ หาบ่
หก บอเลยค่ะ
หกโตพี่น้องควายแพรว่านี่ทั้งเบิดมีหกโตกันนั่นก็ควายของคนอื่นเขาเนาะทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ทั้งเบิดหกโตเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะแต่ว่าควายมันสิบ่ค่อยเป็นโรคอีหยังคืองัวเพราะว่ามันสามารถแหนมน้ำได้เนาะอันนี้เฮาก็คือมาก่อกวน ควาย เฮ็ดให้ควายตกใจควายหูบ่ ว่าควายได้ออกทีวีได้นี่ เอาแป้งจะถือกล่องค่อยๆเด้ เด้อตาค่อยเด้อ นี่พี่น้องนี่แพ่ว่าใจเบิ่งควายนี่แต่งโต <laughs> ลงมาไล่ควาย <laughs> สุดยอด อยากลินน้ำเซ่แต่ว่าบ่ได้ลินบ่มีเวลาลินเนาะ ก็เลยเป็นมีสภาพแต่งตัวไล่ควายโอ้ยสุดยอดจอนซินแลนด์ มันไปเบิดแล้วบ่บัด เบิดตัวนี้บ่ควายเฮา
อันนี้เห็นควายแม่ ควายแม่ตู
ควายแม่ตู้ใหญ่เห็นบ่ ไปเด้อไปเด้อ
ห้อยจะมีใด
หอยก็มีบ่
เออ ห้อยตัวห้อยแก่
นี่เด้ควายหน่อยมาแมบน้ำ บ่มีหยังให้เบิ่งสิมารอเบิ่งควายเพราะว่าตั้งแต่มานี่ยังบ่ทันได้เห็นควายเลย จะแม่นจ่อยเนาะ มันบ่ค่อยมีหญ้าให้กิน เบิ่งแม่ลูก โอ้ย ตัวแม่อย่างคัก อู้ย ขี่หลังเอ้ ขี่ลวงพุ้นนะ ขี่ไล่ขี่ลวง ทั้งเบิดนี่บ่แม่นควายแพรวาเด้อพี่น้อง เป็นควายของคนอื่นเขานำเนาะ ไป ขี่มาสิ
อุ้มเบิ่งหอย
แล้วบัดนี้ อ่ะ ถือดีๆ นี่ติล่ะ ให้เห็นนี่ติล่ะ โอ้ย มือกล้องก็ย่างเซ่ย่างกัน
อันเด็กควายน่ะ
ยังก็หยุดก่อน เขาบอกว่า ย่างตากแดด ตอนหยัง ตอน 10 โมงกว่าพี่น้องเอ้ย ย่างหลิ้นแคมเซตอน 10 โมงกว่า เบิ่งเอาความดำว่ามันสิส่ำใด <laughs> ดำสุดๆ <laughs> นี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ นี่เบิ่งตัวนี้แล้วก็สิขึ้นไป อันนี้คือปลาในเซนี่เขาหาได้หลายๆ ได้ 7 โอ้ 2 นาที
บ่อยาก
ปลาบ่อึดบ่อยากแฮ เฮาจะบ่ทันได้มาอันโล อันนั้น พี่น้องนี่แนม อันนี้ก็คือหอยนี่ เขาเอิ้นว่าหอยเขือเนาะนี่ อันนี้คือหอยเขือ
หอยทราย
หอยเขือ หอยทราย แม่นนี่หอยทรายอะ ลูกแม่เดียวสามโต เอาแป้งถ่ายรูปเอาคอยในแป้ง เออ นี่เด้อ คันสิถ่ายรูปกดบ่นี่ เออ มา ถ่ายรูปเอาลูกแม่เดียวสามโต อยากถ่าย อยากถ่าย ว้าย สุเล่นปบกันที เอามา เออ ถ่ายรูปกูก็ควายแม่เดียวสามโต
บ่
ไปแล้วบ่แปะ
บ่แม่นจ้ะ
บ่ เออ โอเค สองคนกับหลาน บ่มีผู้ใดมาหลิ้นนำ บ๊ายบาย จะแม่นมันจะมีความสุขเนาะ เออ อิจฉาแม้กระทั่งควายบัดนี้ อิจฉาฮอดควายบัดนี้ อิจฉายังบ่อิจฉา อิจฉาควายวะ ปิ้งมันจ้ะ กาลงเลิกเด้อขอ ปิ้งจับเสียแนวใดล่ะมัน
ว้าย
แน่ ลูก ลูก เห็นกะแล่นปบเลยได้นี่เฮ้ย
ມີແຕ່ບໍ່ໝູບໍ່ຢ້ານບໍ່ຫາຫຍັງ.
ບໍ່ປີ້ງ ບໍ່ຢ້ານບໍ່ ບໍ່ໝູ.
ເດ້
ມັນຍັງເດັກນ້ອຍຫຼືເປ່າ? ປຽກ ແຮ ໂອ້ນ ເອົາຫຼານແນ່ນະ. ໂອ້ຍ ນັ່ງເບິ່ງຊື່ໆ ອີ່ຫຼີ ໃຫຍ່ຊື່ໆ ອີ່ຫຼີ ບໍ່ເອົາຫຼານຂຶ້ນແນ່ຫັ້ນ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເບິ່ງ ມາກໍ່ກວນຄວາຍໄດ້ບັດນີ້. ມື້ນີ້ຂໍອະນຸຍາດກໍ່ກວນຄວາຍເນາະ ມາຂັດຄວາມສຸກຄວາຍແມບນ້ຳ ເຮັດຕຸດໂປດຕິດເປດຢູ່. ອູ້
ແນມໜ້າ
ມ່ວນບໍ່?
ແນມໜ້າກູເນາະ.
ແນມໜ້າກູ <laughs> ຈະແປ້ງ ແປ້ງຈະໄປຖຽງກັບຄວາຍໄດ້ແປ້ງ. ອ່ານ
ເບິ່ງລູກຈັກສາມໂຕ.
ໂຫ ລູກໂຕດຽວ ລູກແມ່ດຽວສາມໂຕ. ໂທ້ ສຸດຍອດເລີຍຈ້ະ. <laughs> ຄວາຍແນມເບິ່ງໜ້າບັດນີ້. ເອີ ຢູ່ດີໆກໍແນມເບິ່ງໜ້າຂ້ອຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງຄວາຍນີ້ໃນທ່າເຊ ພາບບັນຍາກາດ. ແປ້ງ ສະບາຍດີງາມໆ.
ສະບາຍດີ.
<laughs> ຈະແມ່ນງາມ ມືກ້ອງ <laughs> ນ້ອງແປ້ງລຳ. <laughs> ໂຫ ບໍ່ໜ້າແຫຼະ ຄວາຍມັນຈັ່ງບໍ່ຄ່ອຍເປັນໂລກອີ່ຫຍັງເນາະ ເພາະວ່າມັນສາມາດແມບນ້ຳໄດ້ ບໍ່ຄືງົວ ງົວແມບນ້ຳບໍ່ໄດ້ ງົວມັນບໍ່ມັກແຊ່ນ້ຳຕິ ແຕ່ຄວາຍອະມັນມັກແຊ່. ຢາກລົງຫຼິ້ນນ້ຳເດ້ ປີວ່າຫັ້ນມາ ອັນນັ້ນ ປີວ່າຫັ້ນແພວາມາກັບນ້ອງແປ້ງ ແພວາຍັງໄດ້ລົງຫຼິ້ນນ້ຳເລີຍ ແຕ່ປີນີ້ບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາບເລີຍບໍ່ວະ ນ້ອງແປ້ງເນາະ.
ຮະ?
ຖອດນີ້ລະ ໂທລະສັບໄປໃສ? ເອີ ຫາມຄັກໆ ເອີ ໄວ້ນັ້ນແຫຼະ. ລົງມາຫຼິ້ນນ້ຳເຊຢ່າງຄັກເລີຍ. ຢາກລອຍນ້ຳເດ້ ລົງມາຫຼິ້ນນ້ຳເຊນີ້ ເອົາລອຍແປ້ງລອຍ. ເອີ ນີ້ <laughs> ຂອງແທ້ຄ່ະ ງົມຫອຍດູຫາ ປຽກ
ຫອຍ ນີ້ ເອີຍ
ໄດ້
ໄດ້ບາດດຽວ.
ເອີ ໄດ້ບາດດຽວ. ໂອ້ຍ ມ່ວນຂະໜາດເນາະ ຢູ່ໃສກະລົງຫຼິ້ນນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ອັນນັ້ນ ບ້ານແພວາກໍມີທະເລຄືກັນເດີ. ນີ້ທະເລຄືແມ່ນ້ຳເຊນີ້ ໃຫຍ່ກວ້າງຂະໜາດນີ້ ນີ້ເລີຍ.
ຄວາມກວ້າງຫາບໍ່ກວ້າງປານໃດ ຄວາມຍາວຫັ້ນຍາວ.
ເອີ ຄວາມກວ້າງບໍ່ກວ້າງປານໃດ ແຕ່ຄວາມຍາວນີ້ຍາວແບບສຸດລົງເລີຍ ຕັ້ງແຕ່ເໜືອຈົນຮອດໃຕ້ ຍາວແບບສຸດໆເລີຍອະ.
ໄປຮອດພຸ້ນ.
ສຸດລົງ ສຸດລົງມະເຂືອເຄືອ.
แต่ก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวแพรวาสิให้เบิ่งเนาะ เฮาสามารถย่างข้ามแม่น้ำเซนี่ฝั่งนั้นหั้นบ่ได้ แต่คือปัจจุบันนี้สามารถแบบว่าย่างข้ามน้ำเซได้เลยอะ แต่ก่อนนะย่างข้ามบ่ได้ได๋ คือเดี๋ยวนี้หั้นย่างข้ามได้แหละ ย่างข้ามได้แล้วพี่น้องนี่ คือแบบเพราะว่ามันตื้นเนาะ ตื้นที่แบบว่าจากการที่เพิ่นเฮ็ดเขื่อน และเพิ่นก็เฮ็ดแบบว่าอิหยังแหละ เฮ็ดเขื่อนแล้วก็เฮ็ด แล้วก็เลยแบบว่าดินโยด ดินถล่มอิหยังแหน่ ช่วงน้ำท่วม ช่วงอิหยังเนาะ ก็คือแบบมีหลายอย่างหั้นนะพี่น้อง มันก็คือแบบ มันก็เลยเฮ็ดให้ดินหั้นตื้น ตื้น ตื้น ตื้นเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ดินหั้นบ่ได้เฮ็ดให้น้ำนี่บ่เลิกคือแต่ก่อน แต่ก่อนน่ะน้ำเลิก นี่ <laughs> โอเคเด้อพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วบัดนี้ โอ้ย เป็นแบบเปียก งานบ่มีเฮ็ดเนาะ พากันลงมาแช่น้ำนำควาย เปียก เปียก แช่อีหลีละบัดนี้ เปียก
เปียกกะสิเป็นหยัง
เปียกแล้วพี่น้องเอ้ย เปียกอีหลีบัดนี้ โอเค บ๊ายบาย พ้อกันใหม่เด้อ แม่น้ำเซโดน ปิ้งไก่นาปงเหล้าขาว รำวงเมืองคงสาละวันพี่น้องนะ ปิ้งไก่นาปงเหล้าขาว เมืองคง รำวงสาละวันนะทุกคน อันนี้ก็คือ นี่แหละแม่น้ำเซ ถ้าผู้ใดที่มาเมืองคงก็ต้องมีน้ำเซให้หลิ้น <laughs> ไปละ เอาเสื่อเข้ามา
ในเวลาหนาวก็มาแช่น้ำอยู่นี่แหละ
หมู่เจ้าหั่นนะ
มันอุ่นแบบว่ามันฮ้อน
โม เฮ จะมาไปเฮ็ดจังซั่นบาดนี้
ขึ้น
กล้องโกโปรหั้นเด้ละแป้ง
เฮ้ย จักแหละ โอ้ย อะไรเนี่ย หอยอีหยัง หอยอีหยังเนี่ย
ใช่
นี่ บ่แม่นหอยแมงไม้ มันตายแล้ว พังมันไว้ก่อน
ขุดดิน ดินหาดทราย อ่ะ น้องแป้ง <laughs> ทะเลบ้านแพรวา นี่เด้อ ทะเลบ้านแพรวา สบายพี่น้องเอ้ย มีเงินลงทุนเนาะ เฮ็ดสถานที่ท่องเที่ยวแน่นี่ ดินแล้วก็แมบน้ำ หมู่เอ้ย อาบน้ำแล้วก็ขึ้นละ
เอาเฮือนมาก่ออยู่นี่
ก่อเฮือนอยู่นี่เนาะ คือสิคักพี่น้องเอ้ย แต่เฮาบ่มีทุนซื่อๆ นี่ บ้านแพรวานั่นฮอดเดือน 4 เดือน 5 ฮอดเดือนเมษาจะมีหาดทรายให้เล่นแบบนี้คู่ปีเลยพี่น้องเอ้ย บ้านใดก็บ่คือบ้านแพรวา บ้านแพรวานี่มี นี่เนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดขัวข้ามแม่น้ำนี่แล้วก็เฮ็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนี่ โอ้ สุดยอดเลย แต่ว่ามันบ่มีงบประมาณเนาะ อยู่บ้านเพิ่นบ่มีติ บ่ซั้นก็เฮ็ดกระต๊อกนี่ ปลูกหั้นปลูกนี่ ถือว่าได้เลย ไปลาไป เมือแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ แม่น้ำเซปะ
แม่สิเมือปะแม่น้ำเซ
คิดฮอดเขาบ่แป้ง
คิดฮอด
คิดฮอดบ่
คิดฮอด
คิดฮอดไผ
คิดฮอดอาแพ
คิดฮอดเอื้อยแพ
อาแพ
คิดฮอดอาแพ สิเอิ้นอาหรือสิเอิ้นเอื้อยบัดนี้
เอิ้นอา
คิดฮอดอาแพ คิดฮอดก็อดเอาพี่น้องเอ้ย ไปหาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยก่อน เครือห้อยสาย ยังพอ
สไลด์
โอ้ ให้เขาลงมาเซ่พี่ ลงเซ่ท่าเฮือนหั่นนี่แหละ เออ ให้เด็กน้อยขึ้นไปเด้อ ให้เด็กน้อยขึ้นไป เออ เออ โดยเขานึ่งประมาณ 5 นาทีฮอด เออ เออ แป้ง แป้งเอาโทรศัพท์ไปแน่ โทรศัพท์ไปให้แอ้ ให้บ่กล้าเอาไปให้เด้อ ไป
มีบ่โทรศัพท์
เออ เออ โทรศัพท์เครื่องนี้แหละมันมี
เอาไปให้ไผนะ
เอาไปให้แอ้ ให้อีพ่อสิเว้านำแอ้ สร้างไฟ สร้างเฮือน พี่น้องเอ้ย ควายไปละ ลาโทรศัพท์ไปให้ช่างนี่ ไปเอาไว้เด้อ อีพ่ออยากเว้านำ แล่นเด้อ ล้มห้ามลุก <laughs> ช่างโทรมา พี่น้องเอ้ย ช่างเฮือนเพิ่นโทรมา สิมาติดแบบว่า อันนั้นเครื่อง อันนั้นพัดลมปรับอากาศ บัดนี้พอไปถามช่าง ไปซื้อแล้วเพิ่นบอกว่า มันบ่ได้ มันเปลี่ยน ไป คักบ่นี่ เบิดแล้วบ่ เอาถ่ายค่อย เออ
นี่คือหา
พี่น้องก็สินหลุดซะ พี่น้อง จักหน่อยก็สินหลุด
หาเอามาให้
หาทำไม โอเคเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้พี่นี้นะคะ แพรวาก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เด้อ รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อค่ะ ผิดพลาดประการใดโดยกายโดยวาจาโดยใจ แพรวาก็ต้องขอโทษขออภัย FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย และก็ทั้งต่างประเทศนำเด้อ ที่เขามารับชมรับฟังจ้า ขอขอบคุณหลายๆจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว <laughs>